ใช้ Gold Maker ที่ถูกต้องก็คือว่า Gold Maker เนี่ยนะครับจะเป็น indicator นะฮะชนิดหนึ่งนะครับโดยที่เขาจะบอกจุดเข้าเรานะครับอย่างตอนนี้นะปัจจุบันนะครับ M5 นะครับเขาบอกให้ sell แล้วเขาบอกให้ sell นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะออกออเดอร์ไม้ sell 1ไม้นะครับออกออเดอร์ sell แล้ว จากนั้นเนี่ยให้เราทำการตั้ง TP นะครับมันจะมี TP 1 2 3 4 นะครับแล้วก็เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยจะมีถึง TP 6 เลย โดยที่ TP เนี่ยนะครับพยายามนะครับให้ตั้ง TP ที่มันสามารถที่จะเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยกลางวันเนี่ยก็คือให้เราใช้ TP 2นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ประมาณสัก4โมง5โมงเนี่ยเราตั้งสัก TP 2 ก็พอ ตั้งTP เนาะประมาณ TP 2นะครับ แล้วก็ SL นะครับก็ทำการลากไปที่ SL ได้เลยนะครับทำการลากไปที่ SL ได้เลย ทีนี้นะฮะถ้าเป็นกลางคืนล่ะครับช่วงเวลาทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาเขาเรียกว่าเป็น peak time หรือว่าเป็นช่วงที่มี volume มาก เราสามารถที่จะตั้ง TP ไปถึง TP 4 ได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับช่วงเวลา แล้วก็ปริมาณออเดอร์หรือว่าปริมาณ volume ณขณะนั้นว่ามันวิ่งเยอะขนาดไหนครับแต่ง่ายๆก็คือกลางวัน TP 2นะครับแล้วก็หลังทุ่มหนึ่งไปหลังทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยเราก็ TP 4ไปส่วน SL เราก็ตั้งไว้ตรงจังหวะพอดีเลยเนาะนะครับ SL พอดี ทีนี้ถ้ามีคำถามนะครับว่าเอ้ยแล้วถ้าสมมติมันย้อนกลับมา ถ้าย้อนกลับมาเนี่ยให้เราทำการแบ่งออเดอร์เข้านะครับโดยที่ผมจะตั้งไว้ตรงกลางนะครับตรงกลางเนี่ยผมจะตั้ง sell limit ไว้อีก1ออเดอร์นะครับแล้วก็ตรงบริเวณด้านปลายกล่อง ผมก็จะตั้งไว้อีก1ออเดอร์นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะมีทั้งหมด 3 ไม้ด้วยกันนะครับถ้าเขาย้อนกลับมานะครับถ้า order sell นะครับเขาย้อนกลับมานะครับมันก็จะโดน sell limit เปิดออเดอร์นะครับเปิดออเดอร์ sell เปิดออเดอร์ sell เพิ่มแล้วถ้ามันวกกลับมาเนี่ยเราก็ค่อยว่ากันนะครับโดยที่ทั้ง 2 อันเนี่ยให้เราทำการตั้ง TP เท่ากันเลยนะครับที่ TP 2 หมดเลย อันนี้คือวิธีการใช้ Gold Maker นะครับ แต่ถ้าเป็นกล่องน้ำเงินนะครับ เป็นกล่องน้ำเงินก็คือให้เราทำการ buy นะครับ เรากด buy นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกับ order sell นี่เลยนะครับนะฮะแบ่ง order เข้า3 order นะครับนะตรงกลาง ตรงปลายกล่องนะครับ แล้วก็ตรงออเดอร์แรก ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันโดน break หลอก break หลอกหมายถึงเราออก order sell อยู่ดีๆนะครับ กล่องอยู่ดีๆเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินปุ๊บ ให้เราทำการปิด order sell ทั้งหมดทันที และเปลี่ยนเป็นหน้า buy นะครับ เปลี่ยนหน้าเป็นหน้า buy ทั้งหมดนะครับ cut order ทิ้งทั้งหมดเลย order sell และกลับหน้าเป็น buy ทันที โดยทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแบ่งออเดอร์เข้านะฮะ แบ่งออเดอร์เข้าแล้วก็ตั้ง TP ให้เรียบร้อย SL ให้เรียบร้อยเท่านั้นเอง อันนี้ก็คือวิธีการใช้ Gold Maker นะครับให้ถูกต้องนะฮะ โดยที่เราจะต้องเข้าทุกสัญญาณนะครับ เพราะว่า win rate ของมันเนี่ยมันจะมี win rate ของมันอยู่คืออยู่ที่ประมาณสัก 80%นะครับ ถ้าเราไม่เข้าเราเลือกเข้าเป็นบางจังหวะเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับบางทีเราอาจจะโชคไม่ดีไปเข้าแต่ออเดอร์ที่มันแพ้ เพราะฉะนั้นเรา Trade ตาม Gold Maker ไปเรื่อยๆเลยอยากได้ออเดอร์บ่อยให้เข้า M5 นะครับ แต่ถ้าอยากได้ออเดอร์ไม่บ่อยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็ปรับ time frame ขึ้นมาเป็น time frame 15 นาทีนะครับหรือ 30 นาทีขึ้นมานะครับให้มันใหญ่ขึ้นเราก็จะได้เข้าออเดอร์ได้น้อยลงนะครับแต่ว่าระยะ TP มันก็จะไกลขึ้นกว่าเดิมระยะ SL มันก็จะไกลขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง